ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามและก็รับชมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำการเกษตรนะครับไม่ว่าจะทำเป็นงานอดิเรกหรือทำเป็นอาชีพนะครับผมไม่แน่ใจว่าท่านจะเคยพบเจอปัญหาเหมือนกับผมหรือเปล่านะครับคืออุปกรณ์ที่ทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นมีดจอบเสียมหรืออย่างอื่นนะครับมันชอบหายบ่อยที่หายไม่ใช่ว่าถูกขโมยนะครับแต่ที่หายเป็นเพราะว่าผมชอบนำไปหลงแล้วก็ลืมบ่อยนะครับเพราะว่าบางทีเราทำงานในสวนนะครับเราก็ทำเพลินๆไปนะครับตอนที่เลิกงานกลับบ้านบางทีก็ลืมนำพวกอุปกรณ์กลับมาด้วยพอตอนเช้านึกขึ้นได้นะครับก็กลับไปหาอีกทีมันก็หาไม่เจอแล้วนะครับเพราะว่าจำไม่ได้นะครับว่าเราไปลืมไว้ตรงไหนสำหรับวันนี้ผมมีวิธีแก้นะครับซึ่งวิธีนี้หลังจากที่ผมทำไปแล้วนะครับผมไม่เคยทำอุปกรณ์เหล่านี้หายหรือลืมอีกเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ในการทำนะครับก็มีแค่อย่างเดียวนะครับคือสีสเปรย์สะท้อนแสงสำหรับสีสเปรย์สะท้อนแสงให้ท่านผู้ชมใช้เป็นสีส้มนะครับเพราะว่าสีอื่นผมทดลองใช้มาหมดแล้วมันใช้ไม่ค่อยจะได้ผลดีเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งสีส้มนะครับพอเวลาเราพ่นไปแล้วเราจะมองเห็นแต่ไกลแล้วก็จะคงทนกว่าสีอื่นนะครับจากที่ผมทดลองใช้มาผมแนะนำให้ท่านผู้ชมใช้สีสเปรย์ยี่ห้อที่ดีๆหน่อยนะครับมันจะมีความคงทนกว่ายี่ห้อที่มีราคาถูกนะครับ สำหรับวิธีทำนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเอาสีสเปรย์นะครับพ่นไป ที่อุปกรณ์ ของท่านนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการให้สีมันคงทนนะครับ อยู่ได้นาน ก็ให้ท่านผู้ชมพ่นทับสัก 2-3 รอบนะครับโดย พ่น รอบแรก แล้วก็ปล่อยไว้ให้มันแห้งก่อนนะครับค่อยพ่นทับครั้งที่2นะครับ ครับพอเราพ่นสีเสร็จแล้วนะครับมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะพ่นสีนะครับ ด้านล่าง ขึ้นไป ถึง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลาง ก็จะเว้นไว้ ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปพ่น ตรงปลาย ของด้ามจอบกับด้ามเสียม อีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับพอเราพ่นสีแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับครับผมเอาเสียมนะครับที่ผมพ่นสีเสร็จเรียบร้อยไปไว้ตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม ระยะห่างจากเสียมตรงนู้นนะครับมาหาบริเวณที่ผมยืนถ่ายตรงนี้นะครับ ก็จะมีระยะประมาณ50 เมตร ระยะจาก ตรงนี้มองไปตรงนู้นนะครับยังมองเห็น ด้ามเสียมชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ ครับสำหรับอุปกรณ์เล็กๆนะครับอย่างเช่นมีดนะครับพอเวลาเราพ่นสีไว้แบบนี้นะครับพอเวลาเราทำหายหรือลงไว้ตรงไหนนะครับมันจะทำให้เรามาหาเจอได้ง่ายนะครับ อันนี้ผมสมมุติให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามีดมันอยู่ในพงหญ้า พอเราพ่นสี ก็จะทำให้เรา มองเห็นได้ง่ายนะครับ ครับที่สวนผมนะครับอุปกรณ์ในการทำการเกษตรทุกอย่างนะครับผมจะใช้วิธีพ่นสีแบบนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่า จากที่ผมได้ทดลอง ทำวิธีนี้นะครับเวลาที่ผมทำ จอบหรือเสียมนะครับหาย หรือลืมไว้ตรงไหนนะครับมันจะทำให้ผมหาได้ง่ายท่านผู้ชมที่พบเจอปัญหาคล้ายๆกับผมนะครับลองไปทำดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชม คลิปของผมจนจบนะครับครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ